เขาจะ move on กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ boopaya59 นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ถ้าไพ่ตรงแม่นนะครับ ก็อย่าลืมพิมพ์รับคำพยากรณ์ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ตรงไม่ใช่แปลว่าอาจจะยังไม่ใช่ดวงของคุณเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าคุณคิดอะไรยังไงกับเขาตอนนี้กันบ้างนะครับ ไพ่ที่ได้คือเป็นไพ่ Nine of Swords เนาะ The Sun ไพ่ Hangman แล้วก็เป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภ ไพ่ Seven of Wands นะครับ อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ Nine of Cup ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ความรู้สึกของคุณตอนนี้อาจจะมีความรู้สึกที่เจ็บปวด ความรู้สึกที่กระอักกระอ่วน ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่ามันมีความหวังนะ มันมีความรู้สึกที่อยากจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่มันเหมือนกับกำลังจะดีขึ้นนะ แต่มันก็วนลูปกลับมาเป็นสถานการณ์ในเรื่องของสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ความอึดอัด ความรู้สึกที่มันแบบยัง move on ไม่ได้จริงๆ กับความรู้สึกนั้นนะครับ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า on on off off ประมาณนี้ครับ เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังจะ healing ตัวเองได้อะมีความรู้สึกว่าเขาก็กลับมานะครับนะอะไรประมาณนี้หรือเขามาตื้อเราอะไรประมาณนี้ แต่พอเรามีความรู้สึกแบบเข้าหาเขา เขาก็อาจจะดูเหมือนกับนิ่งไปเงียบไปหายไปแบบนี้ครับ มันเลยเป็นความรู้สึกเหมือนกับชักเขย่อกันไปชักเขย่อกันมา มันเป็นความรู้สึก on off อยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้เราเหมือนกับว่าเราสวิตช์ไม่ทันแล้วนะครับ ประมาณนี้กับในเรื่องของความสัมพันธ์ตกลงเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงกับตัวเราบ้าง แต่ในความรู้สึกของเรานะครับ ถึงแม้จะเจ็บปวด ถึงแม้จะมีความคิดมากแค่ไหน ถึงแม้จะมีความรู้สึกที่แบบกระอักกระอ่วนใจมากๆเลยกับความสัมพันธ์ และไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ตื้อก็แล้วนะครับ นิ่งก็แล้ว เฉยก็แล้วทำอะไรก็แล้ว มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันก็เหมือนจะไปต่อได้ตลอดเวลา แต่มันก็กลับมาวนลูปเดิมๆอย่างที่บอกไป มันเลยทำให้ความรู้สึกของเรานั้นมี mindset มีความคิด มีการตัดสินใจว่า หรือว่าตกลงเราอะคิดไปคนเดียวว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับ ก็เลยคิดว่าตกลงแล้วถ้าเกิดเขาจะไปจากเราจริงๆเนี่ยเขาจะ move on ได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คไพ่กันเนาะว่าเขาคิดยังไงกับตัวคุณทีนี้ เขาจะ move on กับความรักครั้งนี้ได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเราจะ move on ทีไรเขาก็กลับมาทุกทีอะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะ move on ได้จากเราจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ถ้าตรงก็ไปต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงแปลว่าอาจจะยังไม่ใช่ดวงของคุณนะ ไพ่นะครับ ได้ไพ่ Devil นะครับ ไพ่10ถ้วย ราชินีถือถ้วย เป็นไพ่ 4ถ้วยนะครับ แล้วก็เป็นไพ่2เหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้เป็น Five of Wands เนอะโอเคครับ ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าสิ่งที่เขากำลังคิดสิ่งที่เขากำลังตัดสินใจเนี่ยมักจะใช้อารมณ์กับในเรื่องของการตัดสินใจ จริง ๆ มันก็คือ passion ด้วยแหละนะครับกับในเรื่องของมุมมองอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะใจเขานะครับก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะ move on ได้จริงๆนะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีเราก็รู้สึกเหมือน สิ่งต่างๆ มันเกินกว่าสิ่งที่เขาจะรับไหวแล้วนะครับมีความรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาต้องไปไปมาๆกับความรู้สึกตรงนี้เพราะว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจนกับในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองด้วยซ้ำนะครับมีความรู้สึกว่าจริง ๆ เขาก็ยังรักคุณอยู่นะจากไพ่10ถ้วยนะครับแล้วก็มีไพ่ Devil ด้วยหมายความว่าเขาเองเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับคาราคาซังอาจจะดูเหมือนกับว่าตัดทางนู้นก็ยังมีเยื่อใยตัดทางนี้ก็ยังมีความรู้สึกที่ยังเหมือนกับยังรักยังห่วงยังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่แบบนี้เป็นต้นนะครับเขาก็เลยมีความรู้สึกแบบไปไปมาๆนะครับในสำหรับกรณีแรก อีกกรณีหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้มี third party อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเขาก็ยังรักคุณนะเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังห่วงหาอาทรกับคุณนะยังรู้สึกดีๆ ยังมีความรู้สึกที่ยังมี passion กับคุณมากมายกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เพียงแต่บางทีแล้วอะครับเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองกับตัวเขาเองนะครับมักจะมีปัญหาในสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆในสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นปัญหายืดเยื้อคาราคาซังนะครับจบไปแล้วก็วนกลับมาใหม่ กลับไปแล้วก็วนกลับมาอีกนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าตัดไม่ได้ขาดไม่ขาดอะไรประมาณนี้มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าตอนที่อยู่ด้วยกันอ่ะมันก็มีปัญหา แต่พอเวลาห่างกันไปก็มีความรู้สึกเหมือนกับ โหยหารักกันก็อยากจะกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่ายัง move on ไม่ได้เหมือนกันนะจากที่ดูนะครับยังมีความรู้สึกเหมือนกับเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังแบบอยากกลับมาหาคุณ หรือยังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะอยู่ห่างคุณด้วยในบางครั้งนะครับ มีไพ่สองเหรียญคือกลับไปกลับมากลับไปกลับมา balance ไป balance มา แล้วก็มีความรู้สึกที่ยังมีความ ดีต่อตัวคุณ มีความรู้สึกที่ยังต้องการคุณ แล้วก็หลงใหลกับตัวคุณอยู่นะครับ ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็ยังทะเลาะกับคุณอยู่บ่อยๆนะครับ ทะเลาะกับเดิมๆ สิ่งเดิมๆ แล้วก็กลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ดังนั้นคืออยากจะบอกว่าการที่ move on นะครับจริงๆเนี่ยมันอาจจะยัง move on ไม่ได้สำหรับตัวเขานะ ถ้าเกิดเราอยากจะ move on จริงๆ ก็คงต้องตัดที่ตัวเราเองก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นคำพยากรณ์ของไพ่น่าจะบอกประมาณนี้นะครับ สรุปให้แล้วเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya แล้วก็กดพิมพ์รับคำพยากรณ์นี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ